Spike down A.
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเอ็มช่วยด้วยเอ็มเอ็ม
Last player.
เหี้ยตุกจัดอ่ะ
ไอเอ็มไม่ช่วยกูอ่ะ
โรจิสกาย
โอ้โหแต่กูเจอคอมเมนต์หนึ่งนะ กูยกนิ้วให้เลยเฮีย
พี่ก็ช็อต
ที่มันบอกว่าไม่ได้เบียว แค่เป็นหนึ่งเดียวกับความมืดไอ้เหี้ยหลุดจัดอะคอมเมนต์นั้นอะกูนั่งฮาอยู่ไอ้สัตว์
Last player standing. One enemy remaining.
หนึ่ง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 ช็อตนี้1-1มึงไอ้เหี้ยแล้วพี่กูเอาให้ตลอดบอกแค่นั้นเลยมึงดูดิมึงดูสะบัดหัวดิ
ช็อกดาร์
เฮ้ยเย้เลย101 101 101
ไวเปอร์122
ฮะไวเปอร์กูยิงไป101
กูยิงไป22ไง
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ตีไป122
122ไง
เออพี่มุม
แล้วแม่ไอพี่จะดูอะไรพี่ ก่อนล้างหน้า ไออนัวนี่ยังไม่รู้คืออะไร เซรั่มมอยเจอไรเซอร์ต้องมีมอยเจอไรเซอร์ที่สำคัญมาก
ไม่แต่มอยเขาก็มีกันทุกคนอยู่แล้วว่าพี่
บางคนยังเด็กมอยก็ไม่มีน้อง เฮ้ย อะไรวะเอ็ม
Know who on the team was providing that kind of
ตรงนี้พี่ตรงนี้เนี่ยพี่เห็นตรงนี้ป่ะพี่เด้งเด้งหนึ่งทีสุดหลอด
โอเค เปลี่ยนตรงนี้ป่ะเปลี่ยนตรงนี้ป่ะไม่ติ๊กสักทีเหี้ย
เฮ้ย
ต้องพูดพอๆนะคะคุณ BOOMBURAPA
เออไม่พี่ชายบูมพูดอะไรอย่างงี้เนี่ย
ร้องให้ร้องให้
ครับน้องชายพี่
Revealing area.
ฮะ
เฮ้ยตกใจหมดเลย
พี่เลี้ยงถูกป่ะล่ะ
เห็นเลย
สวยติง สวยเจเจเหี้ยตายห่าตายโหงไปคู่ไปเลย โอเคแพ้ละ อุ้ยโอ้ยโอ้ยไปตัวอะไรอ่ะ อุ้ย
Okay, smoke.
Smoke's down.
Last player standing.
เป้ามันไม่ตรงเหรอวะ
11 seconds remaining. Won't be anything to push this one back here. Still.
มึงรู้ไหมที่ร้านเนี่ย
Com just thinking, okay, get the rifle.
สมมุตินี่เป็นขวดเหล้านะ
Cheeky little prize. Does he still
มันบอก5วิ5วิ
And by the look of it,
5วิพี่5วิ
buy into the next side.
เย็ดแม่5วิเกือบนาทีแล้วมั้งไอสัตว์
Better bonus. And this is likely to be the area where they
มันจะไม่เมาได้ไงอ่ะ
Just playing it smart.
มึงนับยังไง5วิมันจะเป็นนาทีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
The big wrap around on the send.
ไอ้เกมพังปะวะ พี่คอนเบเติมให้
พี่เอาเลยปะล่ะ
พี่อยู่พี่อยู่ไกลมาก พี่ส่งไอ้บัสไปแล้ว พี่ส่งไป
ตายดึงไอ้เหี้ยกูยังไม่ถึงรอเลย
กล้าในควานกล้า
อยู่ไหนก็แตกอยู่
Microphone activated.
ขอบคุณงับ
Microphone
ไอ้เหี้ยที่โพสต์เพจซะที่เบ็ดไอ้เหี้ยบัสคนเดียวเลยเหรอ มันยาวอ่อนไหม ไอ้เหี้ยต้องโพสต์ของซะที่เบ็ดเสร็จปุ๊บต้องไปเอาเพจตัวเองมาโพสต์ต่อมาเมนต่อไอ้เหี้ยมันทำเพื่ออะไร เป็นรูปที่มีทุกบ้าน
Here, behind you.
Down and out. Ready.
อยู่ไรเอสอยู่ไรเอสอยู่ไรเอส
One enemy remaining.
You can take gun.
อยู่ไรเอสอยู่ไรเอส
What the fuck? Guess you don't have to buy next.
Yeah. บาตายใกล้ บาตายใกล้
ไปหน่อยใช่หน่อย
เอ้า
ได้ครับ
คือมึงไม่ได้สักตัวเลย
กูได้ตัวหนึ่งไอ้เจ็ดไง
อ๋อโอเค เอาพี่เอ้ย
ตัวดาวแล้วป่ะวดาวแล้วพี่
ไอ้เหล่าเมาแล้วงานนี้เฮ้ยมึงก็ยิงได้วะ
ไอ้เหี้ยมึงยิงเลย
Last player standing.
โอ้โหโลหมดเลยไอ้เหี้ย750
Last player standing.
ใครเอาเปิดพัดลม เฮ้ยคม
One
เฮ้ยประตูบ้านประตูบ้านไอ้ควายเออ เฮ้ย
ไม่พูดเยอะครับ
ไอ้เหี้ยหน้าโดนตบนะไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังประตูเปิดคืออยู่ไอ้สัตว์
เหี้ยประตูแม่งเปิด
เจอคาถาเสกลม
ได้อยู่ได้อยู่
เว้นได้เว้นได้
ไปเจมส์ เฮ้ยหลังเจมส์ สวยเจมส์ เฮ้ยเฮ้ยโอเว่น ตายเฮ้ยไอโอเว่นมันมีสมองปะวะ
เฮ้ยอย่างเดียวไม่มีจุดเลยเราฟังอินโฟ
โอ้ย เล่นเว้ยวะเจมมึงเล่นกับมันได้ไงวะ
ไม่ไปลิงก์
มิด
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรงงๆกูเห็นนี่อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ว่ะไอ้เหี้ย
A.
แล้ว
ตัวนึงตัวนึงตัวนึงเจม
Got the spike.
Surprise, motherfucker.
Last player standing.
โอ้โหอยู่นี่หมดเลย
เฮ้ยมันควันเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ควันหลอกปะ หรืออะไร
เหี้ยแม่งนั่งอยู่
เว้นเข้าเว้น
ไอ้เหี้ย
เล่นมือสั่น
ไอ้เหี้ยไม่มึงมันกล้าขนาดนี้วะ ชิบหายแล้ว บุมบ้าบิน
Last player standing. Flawless.
ปาลิญญาไม่มี
I'll teach them to respect their elders.
ก่อนจากกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนะฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ